คนครับข้างหน้าก็จะเป็นด่านเก็บค่าบริการนะครับ ทางเข้าน้ำตกคลองลานนะครับ เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายนะครับ เพื่อไปชำระค่าบริการก่อน นะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลาน วันนี้วันศุกร์นะครับ จอดร่มหน่อยนะครับทุกคน นี่จอดนี่ แล้วก็ชำระค่าบริการทางเข้าแล้วนะครับ ก็2คนรวมรถนะครับ ก็เป็น110 บาทนะครับ ผู้ใหญ่คนละ40 บาท ค่ารถยนต์30 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อลานกางเต็นท์นะครับ เข้าไปอีก500 เมตรนะครับ ทุกคนติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวข้างในเลยนะครับ เราจะดูพื้นที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ ทุกคน แล้วเราค่อยจะวางแผนว่าเราจะเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ทุกคน ทุกคนครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับลานกางเต็นท์นะครับ ตั้งแต่จุดนี้เริ่มต้นไปเลยนะครับ ทุกคน จะมีคนมากางเต็นท์นะครับ สามารถกางได้นะครับ จนถึงวังปาเวียนนะครับ ห้องน้ำจะมีอยู่2จุดนะครับ จุดแรกจะอยู่ตรงจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จุดที่2อยู่ที่จุด วังปาเวียนนะครับ ตรงนี้สามารถเอาเต็นท์ลงไปกางได้นะครับ ระหว่าง2ข้างทางนะครับ การจอดรถก็คือจอดบนไหล่ทางนะครับ ทุกคน ตรงเต็นท์ที่เรากางได้เลยนะครับ ทุกคน ตรงนี้ใครกางเต็นท์ก็คือสามารถเล่นน้ำตรงหน้าเต็นท์เราได้เลยนะครับ มันดีมากเลยนะครับ ทุกคน อากาศเย็นมากเลยทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ทุกคน ใครมากางเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นลานบ้านเสือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เรียกว่าลานบ้านเสือนะครับ เราไปกางอยู่ที่วังปลาเวียนนะครับ จะมีปลาอยู่หน้าเต็นท์เราเยอะแยะเลยนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าใกล้จะถึงแล้วนะครับ วังปลาเวียนนะครับ
เรามาติดต่อกางเต็นท์นะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่เช่าอุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
อันนี้เดี๋ยวนักท่องเที่ยวลงทะเบียนก่อนค่ะ แล้วก็ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ
มาลงทะเบียนตรงนี้นะครับลานอยู่ตรงไหนอะครับพี่
เลือกได้เลยค่ะ ริมลำธารตั้งแต่ตรงเนี้ยค่ะ จนถึงวังปะเวียนด้านในขับรถเข้าไปอีก200 เมตรนะคะ
ครับ
วันนี้เราอยู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ที่นี่มีลายเซ็นอะไรไหมครับ
มีจระเข้ค่ะ แต่ว่า มีสี่ตัว
พี่เจอลิน
ตรงนี้มีสองตัวค่ะ ที่สมัครกับพี่เจริญอยู่ตรงนี้
เอาตัวเดียวก็พอ
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งหยุดค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ตรงหน้าด่านนะคะที่สวน
อ๋อ ล่าให้หมดเลยครับ มีลายเซ็นจระเข้นะครับทุกคน
โอ้ตั้งแต่ นานแล้วเนี่ย
มาปี 66
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเขียนวันที่ให้ใหม่เนาะวันนี้วันที่14
ครับ
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ครับ
ต้องใส่หัวใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับทุกคนอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ น้ำตกคลองลาน ที่นี่เป็นลายเซ็นจระเข้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคนครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ลานกางเต็นท์ที่เรากางอยู่นะครับทุกคน อากาศดีมากเลยนะครับ นี่เต็นท์เรานะครับทุกคน บรรยากาศหน้าเต็นท์เราก็ จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนดูดิ ข้างหน้าจะเป็น วังปลาเวียนนะครับจะมีปลาเต็มเลย ทุกคน เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีนกนะครับ มีนกด้วยทุกคน ดูดิ นี่เป็นน้ำไหลมานะครับทุกคน โอ้ เห็นไหมครับเนี่ย สวยงามนะครับทุกคน อันนี้เป็นน้ำที่มันไหลมาจากน้ำตกคลองลานนะครับ ช่องนี้จะมีลมไหลพัดผ่านตลอดเลยนะครับเนี่ยทุกคน นะครับทุกคน เราต้นไม้ต้นนี้เราจะมาแขวนเปลนะครับทุกคน เด็กก็จะมาเล่นน้ำกระโดดน้ำนะครับ
วันนี้น้องๆเยอะนะครับวันหยุด
ใช่ครับ วันนี้คนมาเยอะมากเลยทุกคน นี่นะครับสวยเลย ฝั่งโน้นนะครับเต็มเลยโรงเรียน รอดูนะครับเด็กก็จะกระโดดแล้วนะครับทุกคน ว่าอย่างนี้นะครับ นะครับ ตุ้มแล้วนะครับทุกคน โดด2ตุ้ม3ตุ้มนะครับ เดี๋ยวนะครับ จะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศนะครับ ตรงทางลานทางเข้าน้ำตกนะครับ ข้าง ฝั่งนู้นจะเป็น คน กางไปเยอะเลยนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคาแคมป์นะครับ ทุกคน รถคาแคมป์จอดข้างบนนี้ได้เลยนะครับ เราจะพาชมเส้นทางสู่น้ำตกคลองลานนะครับ เดินไปช่วงเย็นนะครับ เดินไปฝั่งนี้ดีกว่า มีทางเดินสะดวกสบายนะครับ ทางเดินสบาย ต้นไม้ใหญ่ สูงมากๆเลย ช่วงกลางวันก็จะมีคนมาปูเสื่อนะครับ เก้าอี้แคมปิ้งนะครับ มานั่งรับประทานอาหารนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ตามสายน้ำตกเนี่ยนะครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้ ทางเดิน เย็นสบายมากทุกคน มีต้นไม้นะครับ ให้ศึกษานะครับ เกี่ยวกับส่วนพฤกษศาสตร์นะครับ จะมีป้ายชื่อต้นไม้ให้ดูนะครับ ทุกคน คนดูดิ มีทางเดิน น้ำไหลลงมา นี่ก็จะเป็นจุดนั่งพักผ่อนนะครับสำหรับคนที่มาชมบรรยากาศนะครับ ของน้ำตกคลองลานนะครับ พักระหว่างทางนะครับ ก็จะเป็นม้านั่งให้นั่งนะครับ น้ำใสมากๆเลยทุกคน มีปลาด้วยนะครับ เต็นท์เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ นี่เป็นทางลง นะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูถ่ายตรงนี้ นี่เป็นทางลงนะครับ ขึ้นบันไดหอบหน่อย งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ ต้นไม้ก็จะเหี่ยวนิดนึง นะครับทุกคน เห็นครับทุกคน อุทยานคลองลานนะครับสำนัก บริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ จุดชมวิวทิวทัศน์นะครับ เรามาลงฝั่งนี้ก็ได้นะครับ
ตอนหน้าฝนจะสวยมากเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับใช่ ต้นไม้นะครับทุกคน นี่นะครับหน้าฝนนะ พวกเฟิร์นนานาชนิดเต็มไปหมดนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปน้ำตกคลองลานนะครับ
ใช่ครับใช่ เราเคยมาหน้าฝนนะครับ ไปย้อนดูคลิปเก่าแล้วได้นะครับ ทุกคนจะมีลงไว้อยู่นะครับ ก็จะมีบรรยากาศให้ชมนะครับ ทุกคน เราจะเดินมา ฝั่งนี้นะครับ น้ำมันก็จะไหลค่อยๆนิดนึงนะครับ ก็จะมีคนอยู่นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ มี เที่ยววันเดียว ได้3แห่งนะครับ คลองสวนหมาก น้ำตกคลองน้ำไหล แล้วก็น้ำตกคลองลานนะครับ ใช้ตั๋วทางเข้าอันเดียวกันได้เลยนะครับทุกคน ตรงนู้นนะครับ น้ำตก อันนี้ขึ้นมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ เนี่ย เราจะพาเดินไปดูตรงน้ำตกนะครับ ฝั่งตรง ตอนนี้น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีน้ำไหลลงมาบ้างนะครับทุกคน คนก็กำลังทยอยกลับ นะครับทุกคน
หนูอยากเล่นต่อเลย
เราเข้าใกล้น้ำตกกันเรื่อยๆแล้วนะครับ
พี่โอเคยไปเก้าซิ่งไหม ที่สงขลา ที่เคยไป
สวยมากนะครับทุกคน คนมาถ่ายรูปเยอะ นะทุกคน ตอนนั้นเรามาตอนนี้เป็นละอองน้ำหมดนะครับ เราจะมาจุ่ม แช่น้ำกันนะครับ โอ้โหเย็นมากเลย เย็นมากๆดูดิ สุดยอดเลย ข้างบน สวยงาม
แล้วในสมุดว่า นี้
เป็นไงครับทุกคน อันนี้จะเป็นขอนไม้ใหญ่นะครับน้ำตก บรรยากาศสุดยอด สดชื่นมากๆครับทุกคน ทุกคนครับอันนี้จะเป็น ตรงใกล้ๆน้ำตกเลยนะครับเนี่ย คนตกมาจากตรงโน้นเลยนะครับเนี่ย ก็มีบรรยากาศนะครับ คนก็มาดูอยู่นะครับทุกคน น้ำตกจะมี สองฝั่งนะครับตอนนี้จะเป็นโขดหินนะครับที่น้ำตกไหลลงมานะครับทุกคน ดูดิทุกคน สวยงามมากๆดู เราจะพามาดูตรงนี้ หน้าแล้งนะครับมันลงมาได้นะครับช่วงนี้ คนดูดิ ตอนนี้ก็สวย เป็นทรายนะครับ ข้างล่างจะเป็นทราย น้ำตื้นนะครับ ดูดิ ทุกคน มีปลาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ จะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ทุกคน สวยไหมครับทุกคน ตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ ใครล่าลายเซ็นเข้ามา ตรงนี้นะครับ ทุกคน เป็นลานจอดรถนะครับ ใกล้น้ำตกที่สุดนะครับ ตรงนี้ อาจจะเป็นแผนที่นะครับ ทุกคน ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็มีหลายที่เลยนะครับ ทุกคน ใครสนใจนะครับ สามารถสแกน QR code ตรงป้ายในคลิปนี้นะครับ ไปดูศึกษาได้ต่อได้เลยนะครับ ร้านค้าร้านอาหารนะครับ ขนมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีต้นจามจุรีใหญ่นะครับ ตรงร้านกาแฟ ข้างหน้าเรานะครับ ฝั่ง ซ้ายมือนะครับ จะเป็นลานคาแคมป์นะครับ ให้จอดรถคาแคมป์ได้นะครับ ผู้มากางเต็นท์ก็จอดรถริมไหลทางนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูลานกางเต็นท์คร่าวๆนะครับ ทุกคน จะเป็นโซนลานกางเต็นท์นะครับ วังปาเวียนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินดูคร่าวๆนะครับ เต็นท์เราอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ทุกคน ใครมาเที่ยวคลองลานนะครับ แนะนำให้มากางเต็นท์นะครับ จะได้อยู่ในนี้ได้ตลอดทั้งวันนะครับ เล่นน้ำ นะครับ ตรงโซนน้ำตกนะครับ น้ำไหลมาตามร่องน้ำนะครับ สนุกมากนะครับ น้ำเย็นนะครับ ให้ทุกคนมากางเต็นท์นะครับ ทุกคน ห้องน้ำก็สะอาดมากเลยนะครับ ทุกคน ห้องน้ำสะอาดดีนะครับ ทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำชายนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ จะแยกเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ห้องน้ำมีหลายห้องมากนะครับ ทุกคน จะพาไปดูคร่าวๆนะครับ ทุกคน ห้องน้ำนะครับจะมีอ่างล้างมือนะครับ มีห้องน้ำคนพิการด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มีหลายห้องนะครับ ก็มีหลายห้องนะครับ ห้องน้ำนะครับมีคนใช้อยู่ เป็นฝักบัวอย่างนี้ มีโถฉี่ด้วยนะครับทุกคน เราจะพาไปดูโซนอ่างล้างจานนะครับ มีที่ล้างจานด้วยนะครับสำหรับคนที่มาแคมปิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน ที่ล้างจาน มีจุดบริการล้างจานนะครับ อยู่ระหว่าง กึ่งกลางห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะครับทุกคน มีจุดทิ้งขยะให้นะครับ ตรงนี้ เราเดินไปดูลานกางเต็นท์นะครับทุกคน ลานกางเต็นท์ลำปาเวียนนะครับ จะพาลงไป ตรงแม่น้ำนะครับ ไปดู มีคนเอาพัดลมใหญ่มาด้วย
ข้างล่างไม่มีทุ่น
ดูน้ำตก
ทุ่นเนี่ยจะมีแค่บนช่องเย็น
คนก็จะกางเต็นท์เต็มเลยนะครับทุกคนตรงนี้ นี่กางเต็นท์ริมทานเลย นี่สัมผัสใกล้ธรรมชาติมาก พาลงมาดู อีกโซนนะครับ ลานหินนะครับ แล้วก็กางได้นะครับทุกคนเต็นท์เล็กๆกางได้ นะครับ มีคนกางนะครับ บ้านถ้ำเสือตรงนู้นก็มีนะครับ กางเต็นท์ได้เลยทุกคน อันนี้เป็นลานหินนะครับ เนี่ยทุกคน ก็กางแถวนี้นะครับ มีน้ำให้เล่นด้วยเห็นไหมทุกคน มีน้ำให้เล่นนะครับ ริมลานกลางเต็นท์เราเลย นะครับ ข้างบนก็กางเต็นท์กันนะครับ เราจะพาลุยน้ำไป ที่แถวเต็นท์เรากันนะครับ ทุกคน เราพาลุยน้ำไป เนี่ยทุกคนดูดิ ลานกลางเต็นท์ ริมลานกลางเต็นท์เราก็ เล่นน้ำได้นะครับตรงนี้ ตรงวังปลาเวียนนะครับทุกคน เนี่ย เห็นไหมครับ ลานกลางเต็นท์นะครับเรามาชมฝั่งริมน้ำนะครับตรงนี้ สามารถมาเล่นน้ำได้สะดวกสบายเลยนะครับเนี่ย นี่น้ำใสสะอาดอยู่ เห็นไหมครับทุกคน เราจะเดินกลับเต็นท์เรานะครับ น้ำจะไหลมาจากน้ำตกนะครับตรงนี้ น้ำใสมาก รองเท้าเราหลุดครับทุกคน เห็นไหมครับเนี่ย รองเท้าหลุด น้ำก็น่าเล่นนะครับเนี่ย เล่นตรงนี้ก็น้ำดีอยู่ ทุกคน น้ำไหลผ่าน เนี่ย เห็นไหม นี่เป็นลานกลางเต็นท์เลย สวยงามมากๆ พื้นที่เยอะแยะนะครับ ดูนะครับตรงนี้ เป็นทรายน้ำใสๆนะครับทุกคน ใกล้ๆเต็นท์เรา ก็เดินมาได้เลย ตรงนี้นะครับ เล่นน้ำได้นะครับ น้ำใสแล้วเมื่อตอนเที่ยงน้ำขุ่นนะครับเพราะมี น้องๆนะครับมาเล่น กระโดดน้ำ น้ำขุ่นเลย เราก็จะถึงเต็นท์เราแล้ว เต็นท์พวกเรานะครับอยู่ตรงนี้ เต็นท์พวกเราอยู่ตรงนี้นะ เขากำลังเตรียมกับข้าวกันนะครับทุกคน กำลังเตรียมกับข้าวกันเลย เนี่ยทุกคน เต็นท์เรานะครับ ทางใกล้เต็นท์อุทยานเลยครับทุกคน เราเดินมาถึงเต็นท์แล้วนะครับทุกคน น้ำตอนนี้ก็ลึกอยู่ครับมันจะเป็นดำๆนี่เป็นตะกอนใบไม้ นะครับทุกคน เป็นตะกอนใบไม้ เรามาล้างตีนก่อนนะครับเราก็จะขึ้นไปข้างบน ทุกคนนะครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน เต็นท์เราลดลงนะครับ ทุกคน ฝั่งนู้น เต็นท์เราอยู่ฝั่งนู้น บรรยากาศกลางคืนก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย ตรงนี้เป็นดงไฟเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับเนี่ย บรรยากาศกลางคืนนะครับ มีลมพัด ค่อยๆ